บอกได้เต็มคำเลยว่าช่วงนี้เนี่ยมีผู้เล่นใหม่มาเล่น Limbus Company กันเยอะมากยิ่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากๆเลย ไม่ว่าผมเนี่ยจะเลื่อนไปที่ไหนผมก็จะเจอผู้เล่นใหม่ถามถึงการรีหาตัวละคร การจัดทีมหรือไม่ก็พี่บอสตัวนี้ผ่านยังไงฮะผมก็ดีใจนะที่ชาวประมูลของเราเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นในเมื่อมีผู้เล่นใหม่ๆเยอะขึ้น หรือไม่ก็อาจจะเป็นผู้เล่นเก่าบางคนที่ยังคงเป็นวานอนและหวนคืนสู่ป่าและไม่คิดจะกลับเข้าเมืองอีกเลย และเอาแต่กด win rate ทั้งหลาย ผม MORLHAM GAMER ก็จะมาบอกระบบที่สำคัญมากๆกับผู้เล่นทุกคน โดยในวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อในการบวกค่า coin ต่างๆ นั่นเอง แต่ก่อนหน้านั้นก็เลิกกด win rate สักแป๊บหนึ่งแล้วมากดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะฮะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปสาระปวดหัวแบบนี้แล้วก็สามารถกด sub และก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะ กดไลค์ใช่ปะปะไปเริ่มกันเลย ด้วยระบบนี้เนี่ยจะเป็นระบบหลักที่เราจะใช้ตัดสินค่าพลังในการต่อสู้ภายในเกม ซึ่งเราก็จะเห็นจนชินตาแล้วแหละ โดยมันเนี่ยจะมี2อย่างที่คุณต้องจำเอาไว้นะ ซึ่งอันแรกเนี่ยจะเป็นค่า base power ซึ่งไอ้ค่านี้เนี่ยจะเป็นค่าพลังโจมตีพื้นฐานของสกิลนั้นๆ โดยเราเนี่ยจะเช็คดูได้จากตรงนี้นะฮะ ซึ่งก็คือไอ้เลขข้างหน้านี่นั่นแหละ โดยก็ตามที่บอกมันคือค่าพลังโจมตีพื้นฐานของสกิลนั้นนะ ต่อมาก็คือ coin power ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบที่จะเป็น RNG ที่เราเล่นมาตั้งแต่ต้นเกมเลยจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมันจะเป็นรูปเหรียญตรงนี้ของสกิลนะฮะ โดยมันจะทำหน้าที่เป็นตัวบวกค่าพลังโจมตีพื้นฐานหรือค่า base power นั่นเอง ซึ่งมันเนี่ยจะบวกค่าพลังของสกิลก็ต่อเมื่อสกิลนั้นๆเนี่ยทอยออกหัวนั่นเอง ซึ่งค่าพลังของ coin power นั้นจะดูได้จากตรงข้างบนของสกิลนั้นๆตรงนี้นะฮะ ซึ่งเมื่อเราเนี่ยทอยออกหัวก็จะบวกแต้มของสกิลนั้นๆนั่นเอง แล้วถ้ามันออกก้อยล่ะพี่ก็ไม่บวกแต้มไงฮะแค่นั้นแหละ ทีนี้พอเรารู้อะไรพื้นๆกันแล้วเนี่ย ได้เวลาที่เราจะไปรู้จักอะไรที่มันยากขึ้นมานิดหนึ่งได้แล้ว โดยเราเนี่ยยังสามารถบวกค่าพลังต่างๆของสกิลได้ ด้วย buff ต่างๆภายในเกม หรือ keyword ต่างๆภายในเกมนะฮะ ซึ่งมันจะมีคำเรียกเฉพาะด้วยนะ ที่บางคนเนี่ยพออ่านแล้วก็อาจจะอ่านเข้าใจ แต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เพราะว่ามูเนี่ยมันไม่เคยสอนมาก่อนนะ โดยจะเริ่มจากอันแรกก็คือ offense level นั่นเอง โดยมันเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นค่าเลเวลของสกิลนั้นๆ โดยมันเนี่ยจะมีผลในการทำให้ค่าชนของสกิลนั้นๆ มีค่าชนที่สูงขึ้นเอง โดยจะสังเกตได้จากตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันจะทำงานก็ต่อเมื่อสกิลนั้นเนี่ยมีค่า offense level เยอะกว่า offense level ของสกิลที่ชนกันนะฮะ โดยจะเริ่มบวกค่าชนหรือว่าค่า clash บวก 1 แต้มต่อค่า offense level ที่แตกต่างกันทุกๆ 3 แต้มนั่นเอง ซึ่งโน้ตไว้ก่อนนะว่า มันจะบวกค่า clash power เมื่อสกิลของเรามี offense level มากกว่าเท่านั้น ซึ่งถ้ามีต่ำกว่าก็จะตรงกันข้ามกันนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวกลัวทุกคนจะงงกัน เดี๋ยวผมจะยกสักเคสมาเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นแล้วกัน โดยจะให้ดูค่า offense level ของน้องอิสมาอิลตรงนี้ และจากนั้นเนี่ยให้คุณไปดูตรงสกิลของศัตรูที่เราเล็งเอาไว้นะฮะ จะเห็นค่า offense level ของสกิลของแต่ละคน ซึ่งในเคสนี้เนี่ยน้องอิสมาเอลจะมีค่า offense level อยู่ที่ 49 แต้ม และของยูริเนี่ยมีอยู่ 18 แต้มนะฮะ ทีนี้เนี่ยความแตกต่างกันของค่า offense level ของน้องอิสมาเอลและกับน้องยูริเนี่ยจะมีอยู่ที่ 31 แต้มใช่ไหม ทีนี้เนี่ยคุณก็คำนวณได้เลยว่าเราเนี่ยจะได้ค่า clash power หรือว่าค่าชนเนี่ย ซึ่งมันเนี่ยจะเอาไปบวกค่า clash หรือว่าค่าชน 1 แต้มต่อค่า offense level ที่แตกต่างกันทุกๆ 3 แต้มนั่นเอง ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยน้องอิสมาเอลตอนชนกันเนี่ยจะมีค่า clash power หรือว่าค่าชนเนี่ยบวกเพิ่มเติม 10 แต้มนั่นเองฮะ ซึ่งทำให้ตอนชนกันหรือว่าตอน clash กันเนี่ยน้องอิสมาเอลเนี่ยก็จะได้ค่าพลังสูงสุดในตอนชนก็คือ 30 แต้มนั่นเอง ซึ่งในปกติเนี่ยตอนชนกันเนี่ยน้องอิสมาเอลจะมีอยู่แค่ 20 แต้มนั่นเองฮะ ซึ่งอย่างที่กล่าวไปข้างต้น Offense Level จะมีผลเฉพาะตอนชนกันเท่านั้นนะ ทีนี้เนี่ยพอเรารู้เกี่ยวกับ Offense Level แล้วเนี่ย ก็จะมารู้จักกับอีกอันดีกว่า โดยอันนี้เนี่ยจะเรียกว่า Final Power นะฮะ อันนี้เนี่ยจะมีอยู่กับบางสกิลหรือว่าบาง buff ในเกมนั่นเอง โดยมันเนี่ยจะบวกค่า Coin Power ให้กับสกิลนั้นๆ แต่ผลของ Final Power เนี่ยจะบวกค่า Coin Power ของสกิลนั้น หลังจากที่เราบวกค่า Coin Power จากเอฟเฟกต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ และเอฟเฟกของ Final Power จะค่อยทำงานทีหลังนั่นเอง ก็คือมันเนี่ยจะบวกค่าพลังหลังจากที่เราทอยผลรวมของสกิลเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่ง buff อื่นๆเนี่ยที่มีความสามารถในการบวก Coin Power หรือว่า Base Power เนี่ยก็จะทำงานก่อน และหลังจากนั้นเนี่ย Final Power ค่อยมาทำงานทีหลังนะฮะ โดยจะยกตัวอย่างประมาณนี้ จะเห็นว่าซินแคลร์เนี่ยจะมี buff ที่มีความสามารถในการเพิ่ม Final Power ได้ 1 แต้มนะฮะ ซึ่งเมื่อน้องตีเนี่ยคุณจะเห็นว่า Base Power ของสกิลนี้เนี่ยจะมีอยู่แค่ 5 แต้มเท่านั้นนะ ส่วนค่า Coin Power จะมีอยู่ 3 แต้มเท่านั้นนะ เท่ากับว่าตอนผลทอยออกหัวเนี่ยมันจะมีค่าพลังก็คือ 8 แต้มใช่ไหมฮะ5บวก3ก็ 8 แต้มนั่นแหละ แต่ในกรณีนี้เนี่ยเรามีเอฟเฟกต์ที่มีความสามารถในการบวก Final Power มันก็จะไปบวกเพิ่มอีกในตอนที่น้องทอยเหรียญออกหัว ซึ่งมันจะบวกไปเท่าไหร่ก็คือจะบวกเท่ากับแต้ม Final Power นั่นแหละ ถ้าในสกิลมันบวก 3 ก็คือบวก 3 เข้าไปในรอบเดียวจบเลยนะฮะ ต่อมาก็น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้ว อันนี้เนี่ยจะเรียกว่า skill power ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยตัวละครหรือว่าอีโก้เนี่ยจะไม่ค่อยมีความสามารถนี้นะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปอยู่กับฝั่งศัตรูมากกว่า ซึ่งมันเนี่ยจะทำการบวกค่า base power ให้กับสกิลนั้นๆ โดยความสามารถของมันเนี่ยจะบวกแต้มของ base power ให้เลย เมื่อเราเนี่ยมี buff ที่มีความสามารถในการบวก skill power หรือว่าเราเนี่ยทำเงื่อนไขของสกิลนั้นทำงานได้นั่นเอง ซึ่งผมจะยกเคสตัวอย่างเช่นสกิล3ของน้องดองกิโอเต้จะมีค่า base power อยู่ที่ 4 แต้มใช่ไหมและค่า coin power จะมีอยู่ที่ 21 แต้ม โดยค่าพลังรวมของสกิลนี้เนี่ยจะมีอยู่ที่ 25 แต้มนะฮะ แต่ถ้าน้องดองกิโอเต้เนี่ยแกได้รับเอฟเฟกต์ที่มีความสามารถในการบวก skill power เข้าไปอีก 5 แต้มเนี่ย ซึ่งเป็นความสามารถจากสกิลของน้องเองเนี่ย ซึ่งคุณจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าจาก base power 4 แต้มเนี่ยจะกลายเป็น 9 แต้มนั่นเอง ทีนี้ก็ค่า Clash Power นะฮะ อันนี้เนี่ยจะเป็นการบวกแต้มของค่า Coin Power ซึ่งมันเนี่ยจะไม่ทำงานหากเราเนี่ยไม่ได้ Clash หรือว่าชนกันนั่นเอง แม้ว่าเราเนี่ยจะทำตามเงื่อนไขของสกิลติดแล้วก็ตาม ก็หมดแค่นั้นแหละกับการบวกค่าพลังต่างๆของสกิลนะฮะ ความจริงเนี่ยมันยังมีอีกเยอะเลยนะ แต่ว่าพวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นการ buff มากกว่านะ ซึ่งมันเนี่ยก็จะเป็นแบบพวกบวก Coin Power Final Power blah blah เหมือนกันนั่นแหละ ซึ่งอันนั้นเนี่ยไปอ่านเอาเองนะ แล้วก็ทำความเข้าใจเอาเอง ซึ่งเราเนี่ยเข้าใจแค่ระบบวิธีการทำงานหลักๆ พวกนี้ก็พอแล้ว ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ความรู้อะไรไปบ้างนะ บอกเลยกูพูดมาขนาดนี้นะต้องมีคนงงๆบ้างแหละ ซึ่งก็เข้าใจได้เกมมันเนี่ยซับซ้อนนิดนึงนะฮะ ถ้าอยากเก่งก็รู้เอาไว้จะเป็นประโยชน์มากๆเลย ไงก็ผมขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบด้วยนะฮะ คลิปนี้เนี่ยทำไม่ได้นานมากเท่าไหร่ ซึ่งหลังๆเนี่ยก็เอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยเอาไว้ดูรอคลิปยาวผมนั่นแหละฮะ ใครที่รอคลิปของผสมหรือว่าสอนจัดทีมต่างๆ หรือว่ารีวิวอีโก้เนี่ยก็รอกูหน่อยแล้วกัน งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีฮะ